ถ้าไม่เร็วพอก็สู้ใครไม่ได้ ถ้าไม่แข็งแกร่งพอก็ก้าวข้ามอะไรไม่ได้ ช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์ห้ามกระพริบตาเด็ดขาดเลยนะคะ
ลุยกันเลย ทาคิออน
คู่แข่งที่ไม่อยากแพ้ยุคที่แกร่งมาถึงแล้ว
Jungle Pocket ยังไงล่ะ
Acnes takion ค่ะ
สุดยอดสุดยอด Acnes takion ขึ้นนำแล้วค่ะ
รสชาติแรกของความพ่ายแพ้
ต้องแสดงให้เห็นให้ได้เลยล่ะ ว่าฉันเนี่ยแหละแข็งแกร่งที่สุด
คู่แข่งจากยุคเดียวกัน
ฉันก็แค่อยากจะตามเด็กคนนั้นให้ทันก็เท่านั้นค่ะ
ฉันต้องชนะให้ได้เลย เพราะว่าการแข่งขันครั้งนี้จะแพ้ไม่ได้
การแข่งขันซัตสึโชอย่างนั้นเหรอ ไม่ว่าผลครั้งนี้มันจะออกมาเป็นยังไง มันก็ไม่ได้สำคัญกับฉันเลยแม้สักนิดเดียว
นี่เธอไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันเพื่ออยากจะชนะงั้นเหรอ ให้แข็งแกร่งกว่ากัน ฉันหรือว่าเธอ แล้วมันจะรู้ผลได้ยังไงกันล่ะยายบ้าเอ้ย
ถ้าจะให้พูดตรงๆ ถึงเธอจะสูญเสียคู่แข่งคนสำคัญไปแล้วก็ตาม ยังไงก็ต้องลงแข่งขันนี้แน่นอน
ถ้าเป็นเธอต้องทำได้แน่
สู่การเผชิญหน้ากับจักรพรรดิ
ผู้พิชิตแห่งปลายศตวรรษ T.M. Opera O คือคนที่แข็งแกร่งที่สุดในฤดูกาล
จงภูมิใจซะ พวกเธอก็เหมือนหมากพิชิตชัยของฉัน
ความตื่นเต้นของยุคสมัยใหม่
จะต้องชนะ
มาถึงแล้ว
เธอคอยดูฉันให้ดีเถอะ
ออกวิ่งไปด้วยความมุ่งมั่น
ฉันจะ ต้องเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุด Jungle Pocket ค่ะ Uma Musume Pretty Derby จุดเริ่มต้นของยุคสมัยใหม่